สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ พุทธมณฑลสาย 6 นะฮะ พามาชมรถ Update รถให้ชมอีกแล้วนะฮะ มาอยู่ประจำนะฮะ อันนี้คือมิยาตะนะฮะ เป็นรถวินเทจนะ เสือหมอบวินเทจนะฮะ เอาใจสายวินเทจกันหน่อยวันนี้นะฮะ มีหลายคันนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ อะไรเนี่ย S S S เตรียมอะไรเนี่ย S โอ้อ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยนะ โอ้ใครอ่านออกบอกด้วยนะฮะ เป็นรถวินเทจนะฮะ นี่หลายคันเลยนะฮะ โอ้บางคันอ่านไม่ออก ต้องขออภัยนะฮะ มีบิสโตน นี่ตรงนี้รถวินเทจนะฮะ แต่ว่าที่เห็นผูกโบเนี่ยก็คือมีคนจองแล้วนะฮะ กองนี้ นะ เนี่ย ถ้าเกิดมีคนมาดูแล้วเนี่ย เขาจะผูกโบทำเป็นเจ้าของไว้ให้นะฮะ ก็คือจองเรียบร้อยแล้วสวยๆเงี้ยมิยาตะดูดิ ลายเงี้ยนะฮะ สำหรับใครที่มาดูนะยังมีอีกเยอะนะ ผมว่าเนี่ย ดูสภาพอย่างนี้นะ น่าจะเป็นมีพ่อค้าเขาเอาไปขายนะฮะ ก็คือที่เนี่ยเป็น ขายจักรยานส่งนะ แต่ว่า คือขายจักรยานส่ง แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นะฮะ ก็สามารถขายปลีกได้ด้วยนะฮะ แล้วราคาดีมาก นะฮะ ส่งปลีกไม่เป็นไร ถ้าเอาเกิน 5 คันนะฮะ รวมๆไว้ถึง 5 คันได้ราคาส่งไปเลย นะฮะ เนี่ยจะเห็นว่ามาดูกันเยอะนะฮะ มาดูกันเยอะ เดี๋ยวผมพาดูนะ นี่นะฮะวินเทจ นี่สายวินเทจนะฮะต้องชอบเนี่ย เพิ่งลงมาใหม่ยังไม่ได้แกะ ตรงนี้ก็มีนะฮะ ดีๆนั่นเลยที่ลงมาจากตู้คราวที่แล้วนะ โอ้โห นี่มีแต่รถสเปคสูงๆเลยนะ งวดนี้แต่ว่าราคานะฮะ ราคาถามว่า ถูกมากนะฮะ เป็นราคาที่ เนี่ยเบียนชี่เนี่ย รับรองว่าคุณจะได้ราคาที่ดีมากนะฮะ เดี๋ยวราคาส่งด้วย นะฮะ ขอให้เอา 5 คันขึ้นไปนะฮะพ่อค้าโอเคเลย คือไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะ เป็นร้อยเป็นพันคันนะ เป็น 10-30 คันนะ ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าบางทีทุนไม่ถึงมา 5 คันแค่นั้นนะฮะ นี่ โอ้โห นี่ คันนี้สวยมากนะฮะ คันนี้เป็น full sub นะ ฮอตอะไรเนี่ย โอ้แต่ละคันนี้อ่านไม่ออกจริง ขอโทษนะฮะ CHIU อะไรสักอย่างหนึ่ง Hot Chill หรือเปล่า นะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะใจแอนนะฮะ อะไรที่ผมคุ้นเคยนะ ผมก็จะ อ่านออกนะ แต่ว่าบางยี่ห้อบางแบรนด์นะฮะ ในโลกนี้มีเป็นร้อยแบรนด์เนี่ยอ่านไม่ออกจริง ต้องขออภัยนะฮะ ไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นนะฮะ อันนี้เป็นการพามาชมนะ นี่ อันนี้คือสายวินเทจทั้งนั้นเลยนะฮะ มีผูกโบไหม ยังไม่มีผูกโบ ก็แสดงว่ายังไม่มีเจ้าของนะฮะ ถ้าผูกโบเมื่อไหร่เป็นริบบิ้นสีแดง เป็นเชือกฟางสีแดงสีเงิน คือมีเจ้าของแล้ว นะฮะ คือเขามาเลือกแล้วล่ะ แล้วเขามาเลือกปุ๊บ แล้วเขาก็ จองไว้ มัดจำไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอารถมาขนอะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ ก็มีอะไหล่จักรยานอยู่นี้ก็เยอะนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู รถไฟฟ้าก็มีนะ โอ้โห ข้างในนี่มีเยอะเลยที่ยังไม่แกะ นะฮะสายวินเทจเนี่ยผมว่าชอบเลยมีคนถามผมมาเยอะนะว่า อยากได้สายวินเทจเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ผมเห็นเยอะนะเนี่ยพวกวินเทจไอ้ส่วนใหญ่จะเป็นเฟรมอย่างเงี้ยนะฮะเฟรมโคโมแล้วก็กลมๆอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ย นะฮะสับถังผมเห็นในหมู่บ้านผมปั่นอยู่คนนึงโคตรสวยเลยนะฮะไปทำมานะ เป็นวินเทจเนี่ยนะฮะดูแล้ว แบบเท่มากนะฮะ คือเฟรมไม่ใช่แบบ ไม่เนี่ยเฟรมอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วสวยมากเลยนะฮะเขาไปแต่งมาคอจุ่มด้วยนะคอจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ แล้วแต่งมานี่สุดๆเลยนะฮะล้อหรืออะไรเงี้ย คลาสสิกนะฮะเห็นเขาปั่นแล้วคลาสสิกมาก เนาะแล้วคนก็นิยมกันนะสมัยนี้นะฮะเดี๋ยวนี้นิยมกันเยอะนะฮะ เป็นพวกสายวินเทจ นะปั่นแล้วเท่นะฮะ แต่ก็เกิดเป็นสายที่แข่งหรือออกกำลังกายจริงๆก็จะมีนะครับพวก racing อะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นเฟรมเนี้ยเนี่ย Cannondale คันเนี้ย เนี่ยอย่างเฟรมใหญ่ๆเงี้ยอลูใหญ่ๆเงี้ยพวกเนี้ยจะเป็นสายที่แบบว่าทำเวลาปั่นแบบทำความเร็วอันนี้เป็นเสือภูเขานะไม่ใช่ทำความเร็วเสือหมอบนะฮะ ทำความเร็ว นะฮะก็คือว่าออกกำลังกายอย่างเดียวนะฮะไม่สนความคลาสสิกนะ เนี่ยดูดิ อย่างเงี้ยนี่เอายางออกอยู่นะฮะคันนี้โอ้คันนี้สวยเนี่ย นี่นะฮะ นี่เห็นไหมฮะสายวินเทจเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบ เห็นแล้วแบบโอ้สวย เนาะผมก็ชอบนะฮะผมชอบวินเทจนะ แต่ที่บ้านยังมี racing <laughs> racing ทั้งหมดเลย เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นโอ้โหนี่หลายคันเลยนะเนี่ย นี่มีคนจองหรือยัง ตรงนี้เสือภูเขาทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยเป็นแถบเลย เป็นพรึบเลยนะฮะเนี่ย ยังขี้เนี่ยนะฮะ เสือภูเขานะก็คือโทรมาติดต่อได้นะจริงๆในคลิปผมเนี่ยใต้คลิปผมจะบอกอยู่เสมอนะฮะว่าผมมีคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้ นะฮะ เป็นแผนที่ร้าน นะฮะแล้วก็เบอร์โทรหน้าเพจ Facebook หรือ Line แอดที่ติดต่อได้นะฮะก็คือว่าผมให้ไว้หมดแล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านจะฟังที่ผมพูดหรือเปล่านะ เพราะก็มีคนมาเม้นถามกันเยอะนะฮะว่าติดต่อร้านยังไง อย่างงุ้นอย่างนี้นะฮะจริงๆลองคลิกเข้าไปดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะฮะผมใส่ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะฮะไม่ว่าผมจะไปที่ไหนนะ อย่างน้อยๆต้องมีแผนที่แหละ แผนที่เบอร์โทร นะฮะ ส่วน บางร้านถ้ามีเฟซผมก็ให้เฟซบางร้านไม่มีผมก็ไม่ได้ให้นะไลน์แอดให้เบอร์โทรไว้อยู่แล้ว ยังไงก็โทรคุยกันได้นะฮะ นะนี่โอ้โหนี่ตรงนี้เยอะแยะเลย นะ โอ้คันนี้เทค คันนู้นเนี่ยทำไมกองอยู่นู้นก็ไม่รู้นะสวยเหมือนกัน แต่ดูเฟรมแล้วโอเคนะ ถ้าอยากได้แบบเนี้ยแล้วเอาไปทำได้นะผมว่าถูกมากประหยัดเงินไว้เยอะมากนะฮะ จักรยานมันไม่มีอะไรนะมันมีล้อมีโซ่มีแฮนด์มีกะโหลกมีอะไรพวกนี้ ดาฮอนไวเบ้นี่ นะไม่ใช่เองวะเนี่ย ตระกูลดาฮอนก็มีนะฮะที่นี่ เนี่ยซิตี้ไบค์ไวเบ้ คันนี้สวยเนาะ นี่นะ อุปกรณ์เขาแบบได้มาตรฐานนะฮะเพราะฉะนั้น มัน ถึงจะเก่าแต่มันก็ยังโอเคนะฮะ เทิร์นก็มี เทิร์นนะฮะเทิร์นคันนี้ก็สวยนะลิง B7 นะฮะ7 speed เห็นไหมเหล็กยังครบเลย เนี่ยเทิร์นสีขาว นะฮะ คือจักรยานไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนรถยนต์หรอกนะว่ามันต้องผ่าเครื่องผ่าอะไรดูเป็นพวกโช้คอัพพวกอะไรแต่จักรยานก็เห็นอย่างเงี้ยนะฮะปั่นอย่างเงี้ย ดูหนะเยอะแยะเลยหลุยกานัวนะฮะเป็น เรียกว่าเป็นมินิเวโลนะฮะสีขาวเนี่ย เห็นไหมสวยๆงั้นเลยตรงนี้ก็เป็น ถือเราเรียกแซวๆกันว่าสุสานจักรยานนะฮะแต่จริงๆเขาก็ไว้จริงๆมันไม่ใช่แบบว่าเอาไว้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเหมือนกับว่า เขาก็เอาไว้ คือบางทีที่ไว้ไม่พอเขาก็มาไว้ตรงนี้แล้วก็รอแกะอะไหล่เอามาหาอะไหล่เอาแถวนี้นะฮะ สมาชิกหลายท่านชอบนะพอผมมาถ่ายเนี่ย ตอนใช้คำว่าสุสานจักรยานมันดูน่ากลัวไงไม่รู้นะวันนั้นลองใส่เพลงหลอนๆ <laughs> โอ้โห ชอบดูนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่หรอกมันคือเขาที่เขาเต็มเขาไม่รู้ไว้ไหนเขาก็เลยคัดเอาไว้ตรงนี้บ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเลื้อเอาอะไหล่เอาบางทีก็ยกออกไปแต่ถ้าใครที่ดูจักรยานเป็นแล้วชอบมาดูอย่างเงี้ยอาจจะเจอของที่ถูกใจก็ได้ แล้วราคาขอบอกว่าถูกมากนะฮะ ถูกจริงๆนะฮะที่นี่เพราะ อย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะมองแต่ อะไรนะพร้อมใช้นะแต่บางคนที่เป็นพอจะเปลี่ยนอะไรอะไรเองได้เขาจะมองพวกนี้ดีกว่า นะฮะแล้วไปแต่ง BMX เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูคลิปแล้วกันนะ เป็นคลิปสุสานใหญ่ๆสักคลิปเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวอย่างนี้คลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็มาชมกันเรื่อยๆนะผมอัปเดตหลายๆมุมเนาะ ตรงไหนที่เข้ามาไม่ถึงผมจะพามาให้ดูนะ ฮะพามาดูเรื่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปก่อนแล้วครับคลิปนี้